ITC
ITC
มาเป็นหุ้นเด่นนะครับ ก็ราคาไต่ระดับขึ้นมาต่อเนื่องและแข็งแกร่งมากนะครับ เมื่อวานนี้ตัวเลขส่งออกก็สะท้อน
ฮะ
ภาพของอาหารสัตว์เลี้ยงที่ยังดูโอเค
ดูดี
อาจจะเป็นตัวเลขของ เดือนสุดท้ายของไตรมาสสามนะ
เดือนสุดท้าย
กันยา แต่ว่าโมเมนตัมไตรมาสสี่ก็น่าจะยังดีต่อเนาะพี่ต่าย
ใช่ใช่ค่ะ ก็เมื่อวานตัวเลขส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนอะของเดือนกันยานะคะ ก็กลับมาขยายตัวค่ะ บวกขึ้นมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวลดลงตอนเดือนสิงหาคมนะติดลบไปนะคะ แล้วก็กันยาก็กลับมา แต่ก็กลับมาเบาๆนะ ก็เป็นตัวเลขหลักเดียวนะคะ แต่ถ้าเราดูอาหารสุนัขอาหารแมวที่ลิงก์กับ ITC แล้วก็ เอ เอ ไอ เนี่ยก็จะเติบโตเช่นเดียวกันนะคะ Month on month นี่ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ year on year บวก สองเปอร์เซ็นต์ ใกล้ๆกับอาหารสัตว์เลี้ยงโดยภาพรวมนะคะ ก็ทำให้ภาพรวมทั้งในไตรมาสสามเลยเนี่ยตัวเลขส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ บวกขึ้นมา Q on Q สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ year on year บวกเบาๆประมาณเปอร์เซ็นต์นิดๆนะคะ ทีนี้ในแง่ของรายได้ของ ITC ที่เราคาดไว้เนี่ยเราว่าน่าจะเติบโตได้มากกว่าตัวเลขส่งออกเล็กน้อยนะคะ แต่ยังเป็นตัวเลขหลักเดียวค่ะ แต่ก็เติบโตมากกว่าประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Q on Q แล้วก็ year on year นะคะ แนวโน้มคำสั่งซื้อเนี่ยยังดี แล้วก็ทางผู้บริหารบอกว่าดีที่ตลาด ยู เอส ที่มีปัญหาเรื่อง tariff เนี่ยแหละค่ะ แต่ยังดีต่อเนื่องนะคะ ทั้ง ยู เอส แล้วก็ อี ยู ด้วย ก็กลับมาฟื้นตัวได้ทั้งคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวงบในไตรมาสสามของ ITC เนี่ยจะประกาศรู้สึกจะวันที่ สามสิบ นะ ก็วันพฤหัสนี้นะคะ จะประกาศงบในไตรมาสสาม ณ ปัจจุบันเนี่ยเราคาดไว้ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านค่ะ Q on Q อาจจะเติบโตนะคะ ฟื้นๆขึ้นมาแล้วก็โตประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ year on year ยังติดลบ ยี่สิบสาม ที่ติดลบเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วคือรายได้โตนะคะ แต่ว่า gross margin อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะสู้ไม่ได้ ปีที่แล้วมีรายการ reverse ตัว inventory ก้อนใหญ่เข้ามาทำให้ gross margin ปีที่แล้วค่อนข้างสูงค่ะ อันนี้เราก็เจอบาทแข็งด้วยนะคะ เจอเรื่องของการ support เงินช่วยเหลือให้กับทางลูกค้าใน ยู เอส ด้วยเป็นบางรายก็อาจจะมีกระทบกระทบ margin กันบ้าง ก็เลยคิดว่าในแง่ year on year เนี่ยน่าจะยังติดลบค่ะ แต่ว่าตัวเลขส่งออกอ่ะแอบดูคือก่อนหน้านี้ตัวเลขส่งออกเขาติดลบเนอะตอนเดือนสิงหาคมแล้วเราก็ forecast ในไตรมาสสามนะคะ พอตัวเลขส่งออกออกมาดีมากกว่าที่คิดแบบนี้เนี่ยไม่แน่ค่ะ ว่ากำไรในไตรมาสสามของ ITC อาจจะดีกว่าที่เราคาดไว้ก็ได้ ตอนนี้ทำไว้ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด อาจจะออกมาดีกว่าที่คาดนะคะ แล้วก็ outlook ในไตรมาสสี่เนี่ย ณ ปัจจุบันเลยที่อัปเดตมายังดูดีค่ะ เพราะว่า ITC คือเขาเป็นส่งออกนะ แล้วแต่ก็จะพูดเสมอเลยว่าส่งออกเนี่ย คิว สี่ จะเป็น low season จะต่ำกว่า คิว สาม นะคะ แต่ของ ITC เนี่ยธรรมชาติเขา คิว สี่ ดีกว่า คิว สาม ค่ะ และตอนแรกก็เห็นมี tariff มีปัญหาอะไรเข้ามา ก็เลยนึกว่าเออจะย่อไหมจะชะลอไหม แต่ณปัจจุบันออเดอร์เนี่ย secure ในมือไปแล้วเนี่ยน่าจะมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าในไตรมาสสี่ ซึ่งในไตรมาสสี่เนี่ยผู้บริหารตั้งเป้าไว้โต Q on Q ต่อเนื่องค่ะ รายได้ของในไตรมาสสามอาจจะ สี่พันเจ็ดร้อย นะ แต่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย คิว สี่ เนี่ยแต่มอง ห้าพัน ค่ะ จะต้องขยับขึ้นไปอีกก็เติบโตในแง่ของ Q on Q นะคะกำไรทั้งปีนี้ด้วยความที่ครึ่งแรกสะดุดเนี่ยกำไรทั้งปีนี้อาจจะติดลบ year on year ค่ะ แล้วจะกลับมาโตได้เนี่ยมองเป็นปีหน้านะคะ ปีหน้าความเสี่ยงที่มีที่เราต้องติดตามคือเรื่องของ consumption ของใน ยู เอส นะคะว่าผู้บริโภคโดยรวมเนี่ยเจอราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นจากเรื่องของภาษี แล้วจะกระทบในแง่ของ consumption หรือเปล่า อันนั้นต้องติดตาม แต่ถ้าในมือออเดอร์ในมือของ ITC เนี่ยตอนนี้ยังดีต่อเนื่องค่ะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ถูกกระทบจาก tariff อย่างมีนัยสำคัญนะคะ ราคาเป้าหมายที่เราให้เป็นราคาเป้าหมายปีหน้าค่ะ สิบแปด บาทก็แนะนำซื้อนะคะ ภาพระยะสั้นเก็งกำไรในไตรมาส สาม ก่อน แล้วก็ธรรมชาตินะต้องบอกกันก่อนว่าทุกๆ ครั้งที่เขามีการประกาศงบออกมาค่ะ ถ้าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปรอก่อนแล้วเนี่ย เวลาประกาศงบมักจะมี sell on fact นะคะ ช่วงสั้นๆ ระหว่างหลังประกาศงบออกมา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขยับตามพื้นฐานต่อไป แล้วก็ยังแนะนำซื้อนะคะ ราคาเป้าหมาย
ครับ
สิบแปด บาทค่ะ